ตำรวจแถลงขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายข้ามชาติตรวจยึดทรัพย์สินได้กว่า เจ็ดร้อย ล้าน หลังรัฐบาลวอชิงตันประกาศปิดเว็บไซต์ตลาดมืดขนาดใหญ่อัลฟาเบฮันซาลักลอบจำหน่ายสินค้าผิดกฎหมายกว่า สองแสนห้าหมื่น รายการคสช.ไม่ห้ามม็อบเดินทางให้กำลังใจยิ่งลักษณ์นัดแถลงปิดคดีฟังคำตัดสินจำนำข้าวขอยึดกฎหมายไม่ยอมให้กดดันศาล ดีเดย์วันนี้เปิดศูนย์รับแจ้งการใช้แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติไม่มีใบอนุญาตทำงานไม่มีเอกสารหลักฐานแสดงตนเปิดถึง เจ็ด สิงหาคมก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามกฎหมาย พบกับรัฐวุฒิมิตรมาก กิติมาธารารัตนกุลและทีมข่าว นิวสิบแปด ในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรามาติดตามข่าวกับนิวข่าวเที่ยงนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้วันแรกนะครับที่กระทรวงแรงงานตั้งโต๊ะ เป็นการเฉพาะกิจเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะนายจ้างกับลูกจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวเป็นลูกจ้างอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็วันนี้แรงงานต่างด้าวไม่ต้องไปนะคะนายจ้างเอาเอกสารเอารูปถ่ายไปให้ครบนะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดรายงานสดเข้ามาว่าที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ลืมไปคุณณัฐวุฒิดิฉันไปดูในที่เราไลฟ์กันใน
ครับ
Facebook ก็คือแฟนเพจ
อ่า
New สิบแปด ของเรา มีคุณผู้ชมเนี่ยจากทั่วโลกเลยนะคะ จากหลายประเทศเลยจากเยอรมันก็มีทักทายด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าเราไม่ได้สนใจเลยสนใจค่ะ แล้วก็ทักทายทุกท่านนะคะ ทั้งที่รับชมผ่านทีวีช่อง New สิบแปด ของเรา แล้วก็นี่ค่ะแฟนเพจ New สิบแปด ไปคลิกไลค์กันได้นะคะ เวลาเดินทางในรถ แต่คุณต้องไม่ขับรถนะคะ แล้วก็เปิดแฟนเพจแล้วก็ไลฟ์ดูสดๆกันเลยค่ะ
อ่า อยู่ที่ไหนก็ติดตามข่าวสารได้นะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นกรณีการชุมนุมของพันธมิตรที่บุกทำเนียบรัฐบาลเมื่อปี
อืม ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับจำคุกแกนนำแล้วก็ผู้ประสานงานทั้งหมด
ค่ะ
หก คน สอง ปีโดยไม่รอลงอาญาเดี๋ยวมาติดตามกันแต่ว่าไปกันที่เรื่องของคดีใหญ่ต้องบอกว่าคดีใหญ่ข้ามชาตินะครับเป็นความร่วมมือกันของหลายๆประเทศในการทลายเครือข่ายซึ่งเป็นตลาดมืดออนไลน์
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเครือข่ายระดับโลก
เพราะว่าเมื่อก่อนตลาดมืดเนี่ยมันมีอยู่แล้วคุณรัฐวุฒิแต่พอมีอินเทอร์เน็ตเราใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นเนี่ย พวกองค์กรเหล่านี้ก็มีการปรับตัวด้วยเช่นเดียวกันมีค่าเงินเป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มัน worldwide มากขายได้เยอะมากนะคะซึ่งทางด้านของปฏิบัติการที่เกิดขึ้นชื่อว่า
ครับ
เบโอเน็ต นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทย
อืม ครับ
ประเทศแคนาดาสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสสเปนเนเธอร์แลนด์ฮ่องกงไซปรัสและลิทัวเนียค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เราเคยรายงานข่าวไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นสัญชาติแคนาดา
อือฮึ ครับ
เกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดและปรากฏว่าผูกคอตาย
ครับ
นะคะแล้วก็ทางสถานทูตอเมริกาเนี่ยคือทางประเทศอเมริกาต้องการตัวผู้ร้ายคนนี้ปรากฏว่าเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวข้องตรงที่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นแอดมินให้เพจ Alpha Bay
เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ Alpha Bay Alpha Bay คืออะไร Alpha Bay ก็คือเว็บไซต์ตลาดมืดที่เขาบอกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วแหละตอนนี้เพราะว่ามีผู้ที่เป็นสมาชิกประมาณ
อ่า ใหญ่ที่สุดใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น รายมีร้านค้ากว่า สี่หมื่น ร้านค้าซึ่งไอ้ สี่หมื่น ร้านค้าเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ขายของที่ถูกกฎหมายเลย
ค่ะ ค่ะ
ขายยาเสพติดขายอาวุธสงครามขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผิดกฎหมาย
ที่ผิดกฎหมายถูกต้องค่ะเมื่อสักครู่ถ้าเกิดเปิดภาพไปจะเห็นมีไฟฉายก็มีนะคุณเป็นของเอ่อละเมิดลิขสิทธิ์ก็มีนะคะ
ครับ อืม
เยอะมากที่สำคัญคือเขาจะไม่ได้ใช้ค่าเงินปกติ
ครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นอเมริกาก็เป็นค่าเงินดอลลาร์นะคะสกุลเงินดอลลาร์บ้านเราก็เป็นบาท
อ่า ครับ
แต่ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดคุณกระโจนเข้าไปสู่โลกของ Alpha Bay Market เนี่ยจะมีสกุลเงินของตัวเองก็คือ Bitcoin
ครับ
ซึ่งมันเป็นสกุลเงินที่มันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตอะคุณ
ครับ
แต่พอคนไปให้ค่าเอาค่าเงินเอาอะไรไปแลกปุ๊บเนี่ยไอ้สกุลเงินบิตคอยน์ก็จะสามารถไปแลกของผิดกฎหมายในเว็บไซต์นี้ได้
อ่า เขาแลกเปลี่ยนสิ่งของผิดกฎหมายกันผ่านทางเว็บไซต์นี่แหละครับเรารู้จักเว็บไซต์นี้อย่างเป็นทางการเมื่อ
ใช่ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเพราะว่าทาง
อือฮึ
ประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการแถลงการปิดเว็บไซต์ตลาดมืดที่ใหญ่ที่สุดแห่งนี้เขาเริ่มต้นปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยที่ปิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
Alpha Bay ก่อนและพอหลังจากที่มีการปิด Alpha Bay ปุ๊บไอ้สิ่งของผิดกฎหมายต่างๆร้านค้าที่อยู่ใน Alpha Bay
ค่ะ
ย้ายมาที่อีกหนึ่งเว็บไซต์ก็คือ
อะฮะ
Hansa
ค่ะ
แต่ว่า Hansa เนี่ยนะครับ เว็บไซต์ของเขาตั้งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ปรากฏว่าทางการของเนเธอร์แลนด์ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวเว็บไซต์นี้มาเป็นเดือนแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะปิดได้ทั้ง
อืม ค่ะ
Alpha Bay แล้วก็ Hansa ที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือตัวการสำคัญผู้ที่ดูแลเว็บไซต์ปรากฏว่าอยู่ในประเทศไทยมาหกปีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะคุณ
ครับ
ชื่ออเล็กซานเดรคาเฟสนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีอเล็กซานเดรเนี่ยตามรายงานจากการสอบสวนเนี่ยบอกว่าพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวถนนพระรามสองคือถ้าเกิดบอกชื่อหมู่บ้านไปเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคือระดับเศรษฐีอยู่อะนะคะ
มหาเศรษฐีนะฮะ
เศรษฐีตัวเขาอยู่บ้านเศรษฐีแต่มูลค่าทรัพย์สินที่เขาครอบครองเนี่ยระดับมหาเศรษฐีเพราะว่ามีคฤหาสน์ตรงแถวแถวพระรามสองดิฉันเนี่ยผ่านตลอดนะคุณรัฐวุฒิแล้วก็โอ้โหมันหรูหรา
ครับ อ่า นั่งมองทุกวันเนี่ย
โอ้จริงคุณ <laughs> มันหรูหราไฮโซมากค่ะต้องมีเงินเท่าไหร่ต้องทำอาชีพอะไรเนี่ยถึงจะมีเงินซื้อหมู่บ้านนี้ได้ซื้อคฤหาสน์นี้ได้
ครับ ครับ
เจ้าตัวอเล็กซานเดรเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงไทยนะคะ แล้วก็จากการไปสอบถามเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านก็ดีมากเลยให้ข้อมูลเยอะมากบอกทั้งคู่ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งแต่ว่ามีเงินค่ะคุณใช้ชีวิตหรูหรามีเงินใช้จ่ายร่ำรวยผิดปกติแล้วก็มีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
อืม ครับ
เอาเป็นว่าจากการไปสืบค้นนะคุณรัฐวุฒิภาพที่เราเห็นกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะมีซุปเปอร์คาร์แลมโบกินีสีเทาดำรุ่นอเวนทาดอร์
อืม อ่า
สี สิบห้า ล้านบาทจากคุณ
ครับ
ปอเช่
ฮะ
สิบ ล้านบาทคันหนึ่งแล้วก็มินิคูเปอร์อีกคันหนึ่งสามล้านเยอะของเยอะมากเข้าไปภายในบ้านเนี่ยนะคะก็ไปพบทรัพย์สินอีกส่วนหนึ่งนอกจากนี้คุณรัฐวุฒิยังมีหมู่บ้านที่
ครับ
private house เอ่อบอกชื่อไปเลยได้ใช่ไหมที่ย่านแห่งหนึ่ง
มันเป็นข่าวออกมาอยู่แล้วล่ะอ่า
อ่านะคะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือหมู่บ้านที่ดิฉันบอกว่าคฤหาสน์ที่บอกว่าดิฉันผ่านทุกวันแล้วก็ดูทุกวัน
ครับ
อีกที่หนึ่งคือที่เป็นบ้านพักตากอากาศที่จังหวัดภูเก็ตที่ว่ามีมูลค่าสองร้อยล้านบาทนะคะ
ครับรวมๆแล้วมีการอายัดทรัพย์สินไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบหกล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดนะคะที่ร่วมกันปฏิบัติการเบโอเน็ตได้แถลงสดนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขยายผลตรวจยึดทรัพย์สินของเครือข่ายนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆกันที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
Today, the Department of Justice announces the takedown of the dark web market Alpha Bay. This is the largest dark market web place takedown in world history. An Alpha Bay staff member claimed that this group serviced more than forty thousand illegal vendors, people who sell illegal products, for more than two hundred thousand customers. By far, most of this activity was in illegal drugs, pouring fuel on the fire of the national drug epidemic. Around the time of the takedown of this site, there were more than two hundred fifty thousand listings for illegal drugs and toxic chemicals on Alpha Bay. More than two-thirds of all listings on Alpha Bay. As um, of earlier this year, a hundred twenty-two vendors advertised fentanyl and two hundred thirty-eight advertised heroin. And we know of several Americans who were killed by drugs on Alpha Bay. One victim was just eighteen years old when in February she overdosed on a powerful synthetic opioid which she had bought on Alpha Bay. The drug was shipped right to her house through the mail. A little more than a week after her death, a victim in Orange County, Florida,
ครับคือความ เคลื่อนไหวที่
died of an overdose from a drug bought on
กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดวันนี้นะครับมี
ค่ะ
Alpha Bay.
รองผบต ร พลเอกเฉลิม
And then there was Grant
เกียรติศรีวรขาน
แล้วก็ข้างๆก็คือ
Seeley.
พลตำรวจโทสมหมาย
He was only thirteen years of age
กองวิสัยสุขนะคะ
ครับ
ก็นั่งแถลงข่าวกันนะคะ
and a student at Treasure Mountain
ที่ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังรับฟังอยู่เนี่ยเป็นทางเจ้า
Junior High School,
หน้าที่ของทางสหรัฐอเมริกา
Utah, in Park City, Utah,
ครับ
ที่ร่วมแถ ลงข่าวครั้งนี้แล้วก็มี
when he get, passed away
การพูดถึงปฏิบัติการที่เกิดขึ้น
after overdosing on a synthetic opioid that had been purchased by a classmate on
ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีทาง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยได้ รายงานสดเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปนะ คะ
ครับคราวนี้เขาก็พูดถึงว่าเรื่องของเว็บไซต์
Alpha Bay. The
Alpha Bay เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนมันมีผู้ค้ากี่รายอะไรยังไง
อืม ใช่ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยซื้อยาเสพติดจากเว็บไซต์นี้
ครับ
แล้วก็ใช้ยาเสพติดเกินขนาด ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะคะ ที่มีปัญหายาเสพติดแต่ว่าทั่วโลกค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดได้ใช้เทคโนโลยีที่มันเข้าถึงและ worldwide ขนาดนี้เนี่ยมันก็เพิ่มปริมาณของผู้ที่ใช้ยาเสพติดได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งหมดมาจาก Alpha Bay คุณรัฐวุฒิ
อ่า
เจ้าหน้าที่ถึงต้องสอดส่องต้องจับกลุ่ม ก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วเจ้าหน้าที่รู้ได้ยังไงว่าเขาจะส่งไปที่ไหนเขาขายยังไงเขาแฝงตัวกันยังไง คิดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะแฝงตัวเข้าไปคุณรัฐวุฒิ
อืม
แฝงตัวเข้าไปปลอมตัวเข้าไป
เพราะว่าผู้ที่จะเป็นสมาชิกเนี่ยเขาต้องปลอมตัวตน
ใช่
ไม่ได้ใช้ตัวตนจริงๆต้องมีการแฝงตัวเพื่อที่จะเข้าไปแล้วเงินสกุลที่เขาใช้ก็ไม่ใช่เงินสกุล
ใช่ใช่ค่ะ ปกติ
ทั่วไปด้วย
ใช่ค่ะคือมันจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Dark Market Net อ่า
อ่า
แล้วเขาก็ไปตรวจดูปรากฏเอ๊ะไอคนที่เป็นสมาชิก Dark Market Net เนี่ยทำไมรายชื่อหรือว่าบางทีใช้ username เดียวกันกับ Alpha Bay เลยเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันหรือไม่ก็แกะรอยจากตรงนั้นไปใช่ค่ะใช่
อืมคนเดียวกันหรือเปล่า ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะคะเป็นข่าวใหญ่มากนะคุณรัฐวุฒิเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผลงานของทางเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะคะ
ครับ ครับเอาละมาอีกหนึ่งข่าวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะครับว่าตกลงแล้วจะยึดกฎหมายหรือว่าควรที่จะเห็นใจดี
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่แน่นอนพอออกมานอกพื้นที่แล้วไปพกอาวุธถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธของทางราชการไปเจอด่านตรวจความมั่นคงที่พัทลุงก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
ตามกฎหมายปรากฏว่าเรื่องนี้ในโลกออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับส่วนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นเรื่องทางกฎหมายผิดก็ต้องว่าไปตามผิดแต่ว่าทางผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจท่านนี้อยู่ที่จังหวัดยะลาเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าอยากจะให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เวลาเดินทางมันต้องผ่านด่านต่างๆผ่านจุดต่างๆที่มีคนร้ายเคยลอบก่อเหตุมาหลายจุดเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่ต้องพกอาวุธด้วยเช่นเดียวกันความคืบหน้ากรณีที่เป็นข้อพิพาทเนี่ยนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกับตำรวจที่ปฏิบัติการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ พกอาวุธ
ก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่ฝ่ายปกครองและก็อาสาสมัครมีการไปตั้งด่านตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ไปจับกุมตัวสิบตำรวจตรีที่สังกัดงานสืบสวนสภ.ยะลา ฐานพกพาอาวุธปืนขัดคำสั่งคสช.แล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่จะกลายเป็นความบาดหมางระหว่างสองหน่วยงานของภาครัฐหรือไม่เนี่ยนะครับโดยที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็คือคุณวันชัยคงเกษมได้มีการทำรายงานชี้แจงปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็ยืนยันนะครับว่าชุดจับกุมทำหน้าที่ถูกต้องแล้วโดยบอกว่าเหตุที่ต้องจับกุมเนื่องจากว่าพันตำรวจ ตรีท่านนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ชี้มูลความผิดเอง
อืม
พร้อมกับได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดประสานผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขแล้วก็เตรียมที่จะแถลงชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะยุติเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ
ค่ะในส่วนการดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกจับกุมนะคะเรื่องนี้พันตำรวจอันนี้ไม่มียศมาให้นะคะวิชัยวิชานฤพลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทลุงเปิดเผยว่าจากการไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีการพกอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ
ครับ
ซึ่งอาวุธปืนทั้งสองรายการที่ผู้ต้องหาครอบครองเนี่ยนะคะเป็นของทางราชการที่ผู้ต้องหาเบิกมาใช้แต่ว่าไม่ได้เบิกมาใช้และใช้ได้ทั้งหมดนะคะ
อ่า
เบิกมาแล้วใช้ได้เฉพาะในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับ อ่า
ในเมื่อคุณเอาออกมานอกพื้นที่ที่คุณขออนุญาตมามันก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยจะมีการทำหนังสือไปสอบถามผู้บังคับบัญชาของผู้ต้องหาว่าหนึ่งตกลงปืนเนี่ยยืนยันได้ไหมว่าเป็นปืนของทางราชการจริง
อือฮึ
และสองถ้าเป็นปืนที่ผู้ต้องหาเบิกมาใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินในการปฏิบัติหน้าที่จริงเนี่ยโอเคก็จะไม่ส่งฟ้องผู้ต้องหาแต่ทีนี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันว่า
ฮะ
ก็ต้องใช้ในพื้นที่นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังสั่งการให้มีการตรวจสอบการตั้งจุดบริเวณดังกล่าวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและกำลังอสว่าถูกต้องหรือเปล่าข่มขู่ไหมแบบไปกลางใส่ใครอะไรยังไงหรือเปล่านะคะถ้าไปตั้งแบบไม่ได้รับอนุญาตจะถือว่าทำผิดกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันและก็จะถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปด้วยค่ะ
อ่า ครับโดยผู้ที่ชี้มูลความผิดบอกว่าต้องมีการดำเนินคดีเนี่ยนะครับก็คือรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงพันตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประภานะครับมีรายงานข่าวด้วยว่าตัวของพันตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประภาซึ่งถูกพาดพิงว่าเป็นผู้ที่ตำหนิสิบตำรวจตรีรณชาตินี่คือคนที่ถูกจับเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพกพาอาวุธปืนซึ่งเป็นความผิดฐานขัดคำสั่งคสช
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ตั้งด่านตรวจอยู่เนี่ยนะครับดำเนินการจับกลุ่มนะครับ
ค่ะ อ่ะแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปที่บชปสนะคะตอนนี้พลตำรวจเอ่อพลตำรวจโทสมัยกองวิสัยสุขกำลังแถลงอยู่ค่ะ
ความร่วมมือจากทุกหน่วยนะครับ สำหรับหน่วยงานในประเทศไทยก็ทางสำนักงานอัยการสูงสุดปปสปปงสรพกองทัพไทย นะครับโดยมีทาง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเป็น ผู้ดำเนินการใน การที่จะ ดำเนินการให้เสร็จสิ้นซึ่งทั้งนี้นี่ได้รับความร่วมมือและได้ให้ได้ข้อมูลเบาะแสจาก เอฟ บี ไอ ดี เอ ครับที่ให้ข้อมูลและมีการประชุมกันมาโดยตลอดจนสามารถที่จะทำลายเครือข่าย ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะตรงนี้ เมื่อ เว็บตัวนี้เนี่ยมีการดำเนินการทางด้าน เข้าไปใช้ในการซื้อขายสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ต่ำกว่า สองแสน รายการ เป็นเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน เกือบสองแสนเกือบ สองแสน รายการนะครับและมีคนเข้าไปใช้เนี่ย สองแสน กว่าคนเพราะนั้นถือว่าเป็นเครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศนะหกประเทศนะประมาณหกประเทศที่เราสามารถดำเนินการตรงนี้ได้เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศไทยซึ่งตรงนี้ต้องขอขอบทุกขอบคุณทุกหน่วยนะครับในการที่ดำเนินการตรงนี้ที่เราสามารถทำลายเครือข่ายและได้ตัวผู้ต้องหาผู้กระทำความผิดตรงนี้แล้วก็จะมีการดำเนินการขยายผลต่อไม่ใช่อยู่เฉพาะตรงนี้นะครับถือว่าเป็น สิ่งที่ ประเทศไทยเรานะครับได้ทำตามนโยบายของรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ เรื่องของยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ รวมทั้งเรื่องของ ที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งภายใต้การ กำหนดนโยบายของท่านพลตำรวจเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งตรงนี้ทางท่านรองท่านผบตรนี่ก็ได้ดำเนินการอย่างจริงจังและเป็นการและก็สั่งกำชับมาที่ทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องขอขอบคุณทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับที่ให้ความร่วมมือให้ข้อมูลตลอดจนแนะแนวทางในการดำเนินการนี้เดี๋ยวท่านจะ พูดอะไรสักหน่อยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ คือในส่วนของคดีนี้เนี่ยนะคะเป็นคดีที่มาเกี่ยวข้องกันกับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ เพราะว่า ผู้กระทำความผิดเนี่ยค่ะ เป็นคดีซึ่งทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าของคดีนะคะ แล้วก็ต้องการตัวนายอเล็กซานเดอร์เคสเสเนี่ยกลับไป ดำเนินคดีที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เลยเป็นส่วนที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ โดยที่เป็นผู้ประสานงานกลางนะคะ จะต้องดำเนินการส่งตัว นายอเล็กซานเดอร์เคสกลับไปอย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย operation ทั้งหมดที่ได้ทำเนี่ยค่ะ นายอเล็กซานเดอร์เคสเนี่ยเป็นผู้ที่ดำเนินการ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แต่ว่าสามารถครอบคลุมการ จำหน่ายยาเสพติดได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ครอบคลุมไปอย่างทุกประเทศในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น operation ที่มีความสำคัญที่สุด แล้วก็ ผู้ประสานงานกลางนะคะ ก็คือท่านอัยการสูงสุดเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการส่งตัวนายอเล็กซานเดอร์เคสเนี่ยกลับเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับไปดำเนินคดีในอเมริกานะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนงานของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวพันในการปราบปรามยาเสพติดของโลกนะคะ ถ้าเป็น international organized crime ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องเอาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดของโลกนะคะ แล้วก็ถือว่า การดำเนินการครั้งนี้เนี่ยนะคะต้องดำเนินการพร้อมๆกันเพราะว่ามีเว็บไซต์ที่ดำเนินการในต่างประเทศมากต้องดำเนินการในวันเดียวกันเนี่ยค่ะ สิบประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหลักเพราะว่าผู้ก่อการแล้วก็ผู้ดำเนินการที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยค่ะอยู่ในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ได้รับการขอบคุณจากประเทศสหรัฐอเมริการวมทั้งที่ท่านได้เห็นมาแล้วนะคะกับท่านอัยการสูงสุดของ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้กล่าวขอบคุณประเทศไทยนะคะเป็น ประเทศแรกเลยที่ดำเนินการที่สำคัญที่สุดนะคะก็อันนี้ก็เป็นผลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็หน่วยงานอื่นๆนะคะรวมทั้ง ผู้ประสานงานกลางที่มีหน้าที่ในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนในครั้งนี้นะคะ
ขอบคุณครับพี่ ครับไม่ทราบท่านสื่อมวลชนจะ คืออันนี้สองส่วนนะครับส่วนนี้นี่เป็นการดำเนินการในส่วนของบชปสที่ดำเนินการ โดยบกสกัดกั้นปส ปสสาม นะครับ และการข่าวสามารถจับกลุ่มยาบ้าได้ เกือบสองล้านเม็ด แล้วก็ยาไอซ์อีกประมาณร้อยกว่ากิโล ซึ่งตรงนี้เราทำอยู่แล้วอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขณะเดียวกันหลังจากนี้ไปแล้วเราจะขยายผลนะครับไม่ใช่หยุดแค่นี้บางท่านอาจจะเห็นว่าเรามาจับ จับเสร็จแล้วก็หยุดไม่ใช่นะเรามีการขยายผลอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดส่วนเรื่องนี้เป็นการดำเนินการกับหน่วยงานอื่นๆนะครับในระดับประเทศระดับโลกนะฮะที่ท่านเห็นตรงนี้เนี่ย แล้วก็เรียนสื่อมวลชนได้รับทราบว่าเราทำอย่างจริงจังไม่ใช่เฉพาะเราทำแค่ในเขตพื้นที่ประเทศไทยอย่างเดียวเราทำระดับโลกเพราะเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ ใช้อินเทอร์เน็ตหรือ dark web ในการติดต่อทั้งสิ่งกฎหมายทั้งยาเสพติดนะทั่วโลกนะตรงนี้ก็เรียนให้ท่านได้ทราบว่าเราขยายหมดเรามีการดำเนินการประสานงานกับทุกหน่วยงานนะครับตรงนี้ก็เรียนสื่อมวลชนที่ได้รับทราบตรงนี้ครับ เอ่อคือตรงนี้เนี่ยจากผลการชันสูตรจาก นิติเวชนะครับตรงนี้ยืนยันนะครับว่าฆ่าตัวตายคือเราต้องใช้หลักทางนิติวิทยาศาสตร์มามาดูตรงนี้ครับ ก็คือบางส่วนอาจจะ ไม่ชัดเจนเพราะว่าบางข้อมูลบางอย่างอาจจะ อยู่กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็มีการ รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานอื่นๆที่มีอยู่แล้วเราสามารถทำได้ตรงนี้นะครับ อาจจะนิดหน่อยครับไม่นิดหน่อยเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่เราได้อยู่แล้วเรามีอยู่แล้วเพราะอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีหมด ครับอันนี้มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับ คงเปิดเผย เขา คือตรงนี้ครับไม่ ขอปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะกระทบแต่เราก็ทำการตรงนี้เรามีข้อมูลอยู่แล้วในการที่จะดำเนินการตรงนี้นะครับ ครับเรา หาจับแน่นอนครับ
ข่าวอยู่คือพลตำรวจเอกสมเกียรติศรีวรขานรองผบตรที่
ครับ คือมีคนใช้นี่ประมาณ สองสองแสนกว่าราย
ดูแลท่านดูแลเรื่องยาเสพติดนะคะจะเห็น
ใช่ครับ
สองแสนกว่ารายทั่วโลก
ท่านก็ทำงาน เฉลิมเกียรตินะคะขออภัยเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะคะ
ยาเสพติดประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่น
ที่จะดูแลเรื่องยาเสพติดนะคะแล้วก็
ราย เรื่องของสิ่งผิดกฎหมายสองแสนกว่าราย
ท่านรองอธิบดีเมื่อสักครู่ที่แถ
เพราะ
ครับ
ลงข่าวก็คือ
สองแสนกว่ารายการเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมัน
คุณ
อินทรา
ขึ้นโครงการ
อินทรา
นี
อยู่แล้ว
นีสุมา
สุมาวงศ์นะ
เราสามารถที่ดำเนิน
วงศ์ค่ะ
ครับเป็นรองอธิบดีอัยการที่ร่วมในการแถลงข่าววันนี้ด้วยการทลายเครือข่ายแก๊งตลาดมืดออนไลน์ขนาดใหญ่นะครับทั้งยาเสพติดทั้ง
การได้แต่ทำต้องทำในลักษณะประเทศติดในเรื่อง
อืม
สิ่งผิดกฎหมายอาวุธสงครามต่างๆที่ค้าขายกันในเว็บไซต์นี้กลับมาที่เรื่องในพื้นที่ภาคใต้เมื่อสักครู่ที่ค้างกันเอาไว้เอาสรุปว่ามันเกิดประเด็นความขัดแย้งกันขึ้นเนี่ยนะครับในขณะที่นายตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปถูกจับที่ด่านความมั่นคงที่นำโดยปลัดจังหวัดพัทลุง
ใช่ค่ะ อือฮึอือฮึ ค่ะ ค่ะ
นำอาสาสมัครมาตั้งด่านที่จังหวัดพัทลุงซึ่ง เจ้าหน้าที่ที่ด่านเขาก็บอกว่าที่ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็เพราะว่าเขาพบพิรุธทั้งรถก็มีการสวมทะเบียนมีการพกอาวุธจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธทางราชการก็ตามแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะพกออกมานอกพื้นที่ได้แล้วก็บอกว่ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรที่พัทลุงก็เป็นคนที่ชี้ว่ามีความผิด
อืม ค่ะ
ในขณะที่มีการดำเนินการจับกลุ่มเนี่ยนะครับซึ่งทางด้านของรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดพัทลุงเองก็คือพันตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประภาที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยนะครับท่านก็ได้มี หลังจากที่มีกระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนี่ยนะครับว่าเป็นเหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวขึ้นก็มีการเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทลุงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยที่ยืนยันบอกว่าเป็นเพียงแค่การให้ความเห็นไม่ได้สั่งการให้จับกุมและดำเนินคดีกับตำรวจ
ค่ะ
อย่างที่มีข้อมูลปรากฏออกมา
อือฮึ
ก็กลายเป็นว่ามีการโยนกันไปโยนกันมาเอ๊ะแล้วมันจะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานทางด้านการปกครองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่เดี๋ยวล่าสุดวันนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยครับ
จะแถลง ค่ะส่วนเช้านี้ถือว่าเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะที่อดีตพระเณรคำนั้นอยู่ในเรือนจำจากเมื่อวานนี้ข่าวบอกว่าอยู่แดนหกกุรทวุฒิแดนหกเนี่ยเป็นแดนฝึกอาชีพนะคะแม้เจ้าตัวเนี่ยจะถูกห้ามห้ามเทศใช่ไหมคะห้ามเอ่อห้ามสอนในคุกก็ตามเนี่ยนะคะวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วค่ะวีรพลสุขผลนะคะถูกควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่ดูแลห้องเยี่ยมก็บอกว่าตั้งแต่เช้ามีญาติมาเยี่ยมแล้วแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกได้นะคะ
ครับ
ด้านนายกฤษกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีญาติของอดีตเณรคำมาประมาณ สี่ถึงห้า คนมาติดต่อขอเข้าเยี่ยมบ้างแล้วขณะนี้ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยควบคุมผู้ต้องหาไว้ในแดนหกแล้วก็ขังรวมกับผู้ต้องหารายอื่นๆสามารถปรับตัวเข้ากับผู้ต้องหารายอื่นได้แดนหกนี่จะมีการฝึกอาชีพด้วย
แต่เพราะว่า นายวิรพลเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องฝึกอาชีพอะไรเพราะว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีคือยังไม่ได้เป็น
ฝึกอาชีพแล้ว ค่ะ พูด
ยังไม่ได้ถูกศาลตัดสินแบบ
ยังไม่ได้เป็นนักโทษอ่ะพูดง่ายๆอ่า จตุพร
ถึงที่สุดแล้ว
อันนี้อันนี้คือเทียบให้เห็นกันชัดๆนะคะวิรพลนี่คือเป็นผู้ต้องหายังต้องออกไปสู้คดีอยู่นะคะแต่ว่าถูกควบคุมตัวเอาไว้เพราะว่าโทษหนักเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกไปแล้วจะไปยุ่งเหยิงจะหลบหนีอันนี้ก็เลยถูกควบคุมตัวเอาไว้
ครับ อ่าฮะ ครับ
ส่วนถามว่าเอ๊ะเราจะนั่งสมาธิสวดมนต์ตั้งสำนักสงฆ์ภายในวัดหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสำนักสงฆ์เหรอ
ไม่ได้ไปเทศนาอะไรไม่ได้ข่าวออกมาตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปแล้ว
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะคะ
แต่ว่าจะร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะว่าในเรือนจำเขาก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์อันนี้ก็เป็นปกตินะฮะ
สวดมนต์ได้ สวดมนต์อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดนำสวดมนต์ได้ไหม
ก็
อาจจะได้นะ
เขาไม่น่าจะอนุญาตมั้งครับ
<laughs>
นะ
กลัวหลงเหรอคะแล้วก็นั่งสมาธิก่อนนอนทุกวันอยู่แล้วนะคะก็ปฏิบัติตามอดีตพระเณรคำก็ปฏิบัติดีไม่ได้เรียกร้องอะไรเป็นพิเศษนะคะสุขภาพก็ปกติดีแต่ทั้งนี้กำชับแล้วนะคะว่าห้ามแสดงตนเป็นแกนนำทางพระพุทธศาสนา
อืม
ห้ามรวมกลุ่มห้ามปลุกระดมใดๆทั้งสิ้นด้วย
ครับ
คุณเห็นไหมว่ามันจะมีภาพในอินเทอร์เน็ตที่ไปน่าจะตัดต่อละเป็นเสื้อขาวใช่ไหมคะแล้วเอายี่ห้อหลุยส์วิตตองตอนนี้ที่ก็ไปร่วมกับสุพรีมอะ
อันนั้นก็ไปไปล้อเขาทำเป็นเรื่องตลกขบขันไปนะฮะ
ตัดต่อนะ ค่ะ
อันนั้นกรณีของนายวิรพลอีกหนึ่งคนที่อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยเช่นเดียวกันก็คือจตุพรพรหมพันธ์ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชเนี่ยนะครับที่ถูกนำตัวมาคุมขังที่เรือนจำแห่งนี้แต่ว่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
คุณจตุพรเนี่ยถูกคุมตัวเอาไว้ในแดนสองนะครับก็มีความเคลื่อนไหวมีทั้งประชาชนหลายคนวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีการทยอยกันเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับจตุพรพรหมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
อือฮึ ค่ะ
โดยที่หนึ่งในสมาชิกที่มาให้กำลังใจก็บอกว่าเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจทุกวัน
อืม
เพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแล้วก็คาดว่าวันนี้เนี่ยทางแกนนำนปชคนอื่นอย่างคุณธิดาถาวรเศรษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการก็จะเดินทางมาเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครบอกว่ากรณีของนายจตุพรเนี่ยนะครับสุขภาพก็แข็งแรงดีถ้าหากว่ามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทางเรือนจำก็จะมีสถานพยาบาลที่อยู่ภายในคอยที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพของจตุพรพรหมพันธ์อยู่แล้วครับ
ค่ะ ส่วนกรณีที่พรุ่งนี้นะคะผบตรนั้นนัดพันตำรวจโทสันทนะมาให้ข้อมูลเจ๊ชุมพร
อืม
ได้ข่าวว่าเปิดตัวไปแล้วนี่คะเจ๊ชุมพรเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้ค่ะพันตำรวจโทสันทนะจะไปให้ข้อมูลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับ
โดยอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลสองพันตำรวจโทสันทนะประยุณรัตน์พูดถึงกรณีที่ทางพลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เป็นผู้รับผิดชอบสำนวนคดีฆ่ายกครัวแปดศพ ที่จังหวัดกระบี่นั้นเชิญให้ตนไปให้ข้อมูลกรณีเจ๊ชุมพรนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยท่านบอกว่าไม่สะดวกจะเดินทางไปที่กระบี่เพราะว่าติดภารกิจ <laughs> ขณะเดียวกันไม่เข้าใจทำไมต้องไม่ให้ข้อมูลในพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยล่ะ
ฮะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเจ๊ชุมพรนั้นในฐานะประชาชนที่อยากช่วยให้ข้อมูลและช่วยเหลืองานราชการ ถ้าราชการเห็นว่ามีประโยชน์เป็นข้อมูลที่ดีก็ควรจะอำนวยความสะดวกแก่ตนสิ ให้ไปรับที่บ้านหรือยังไงคะ
ก็คือก่อนหน้านี้วันที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าถ้าอยากที่จะให้มีการเข้าไปให้ข้อมูลก็ต้องมีเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับพยานอย่างดีด้วยแสดงว่าท่านก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ค่ะ อ่า อ่าฮะก็คือท่านเป็นพยานใช่ใช่
เรื่องความปลอดภัย
ใช่ค่ะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยได้แสดงความจำนงไปก่อนหน้านี้ทำหนังสือถึงพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วนะคะผ่านสื่อมวลชนก็อย่างที่คุณรัฐวุฒิบอกไป
นะฮะ ครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมพรุ่งนี้เนี่ยยินดีจะไปให้ข้อมูลกับนายตำรวจด้วยแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นจะพิจารณาให้ตนเข้าไปให้ข้อมูลกับใคร
นะฮะเดี๋ยวรอดูผู้ที่ออกมาเปิดประเด็นเจ๊ชุมพรนะครับไปพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาดูบรรยากาศวันแรกที่กระทรวงแรงงานตั้งโต๊ะนะครับในการอำนวยความสะดวกจุด One Stop Service แจ้งแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติครับ